สวัสดีครับ วันนี้ผมวัดพระบ้านๆจะมาแบ่งปันพระแท้หลักร้อยกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้มีอะไรนำเสนอกันบ้างมาชมกันเลยนะครับ เริ่มกันที่องค์แรกนะครับนี่ครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค เป็นเข็มกัดนะครับล็อกเก็ตเข็มกัดล้อมเพชร สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเลยครับนี่ครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ อันนี้เปิดราคาแค่400 บาทครับผม องค์ที่สองเป็นสมเด็จฐานสิงห์หลวงพ่อแพรนะครับผมวัดพิกุลทอง องค์นี้จะเป็นปี39นะครับ นี่ครับปี39สวยเดิมๆเลยนะครับเนื้อลาย ไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะนะครับ มีตะกรุดทองข้างบนนะครับ นี่นาคเงินข้างล่างครับผม สวยเดิมๆครับผม หลวงพ่อแพรเอา300 บาทครับพี่ๆ อันนี้เป็นสมเด็จขนาดใหญ่ครับ ผมไม่ทราบหลวงพ่อจริงๆเลยครับพี่แต่เนื้อดีมากเลยครับนี่ครับ พิมพ์คมชัด นี่ครับ มีตบแต่งขอบ ผมเห็นว่าพระไม่น่าเก๊นะครับผมพระลักษณะนี้ แต่ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะครับเนี่ยเนื้อหาดีครับ เนื้อหาดีมากเลย เนี่ยครับพิมพ์ลึกชัดดีจังเลยครับ องค์นี้เอา400ครับ ต่อรองได้นะครับชอบใจก็ต่อรองกันได้ ทุกองค์ครับ อันนี้เป็นพิมพ์สมเด็จโตครับหลวงปู่นาควัดระฆัง24กว่านะครับนี่ครับ นี่ครับตัดแต่ง เนื้อดีครับ นี่ครับมีรอยขีดฝนดูเนื้อหน่อยครับด้านหลัง มีตำหนินิดนึงนี่ครับ นี่ครับหลวงปู่นาค หลวงปู่นาคเอา400 บาทครับ อันนี้เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโย ปี 21นะครับสร้างด้วยกระเบื้องหลังคาโบสถ์ ปี 21วัดเกตชัยโย พิมพ์7ชั้นอันนี้จะมีหลายพิมพ์นะครับ7ชั้น3ชั้น9ชั้น สร้างด้วยกระเบื้องหลังคาโบสถ์ กล้องไม่สูงนี่ครับชัดๆสวยครับพระยังสวย อันนี้เอา100 บาทเดียว เอาแค่100เดียวครับผม อันนี้เป็นพระพุทธ25ศตวรรษครับผม ใครๆก็รู้จักครับพระพุทธ25ศตวรรษ องค์นี้ยังพอเห็นหน้าตาลายๆนะครับ แต่ว่าได้พิมพ์หายากนะครับ นี่ครับข้าง ได้พิมพ์3เดือยครับนี่ครับ3เดือยครับพิมพ์หายากนะครับพิมพ์3เดือย พระสวยครับ นี่ครับ3เดือยนี่เอา500 บาทครับผม ต่อไปก็เป็นพระขุนแผนเคลือบครับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาว อยุธยานะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวสวยๆครับนี่ สวยมากเลยครับองค์นี้ เอา100เดียวครับองค์นี้ หลักร้อยจริงๆครับพระผม100เดียวก็ส่ง EMS นะครับผมขอให้ทักกันมานะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อดิน อันนี้ผมก็ไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับ แต่เนื้อแก่งมากเลยครับนี่ นี่ครับ เนื้อแห้งแกลกเลยครับ ไม่รู้ที่ครับผม ใครทราบก็ทักกันมาเลยครับเอา200ครับองค์นี้ อันนี้เป็นพิมพ์ ขี่นกครับหลวงพ่อปานวัดบางโคปี 2511 ครับนี่ครับยังเห็นหน้าตาลายๆอยู่เลยนะครับนี่ครับ หน้าตาลายๆนะครับ แต่ว่าเจ้าของก็จะเขียนว่าเป็น 28นะครับอาจจะได้รับมาเป็นปี28นะครับเจ้าของเขาเขียนไว้แต่จริงๆองค์พระเป็นปี11ครับ นี่ครับ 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 เอา500 บาทครับองค์นี้ปี11อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดไทรนะครับ หลวงปู่ทวดวัดไทรปี2506นะครับ พระรุ่นนี้หาสภาพหน้าตาติดสวยๆชัดๆยากครับ นี่ครับ ทวดวัดไทรรับประกันแท้ครับผม พระก็จึงถือว่าน่ารักนะครับ หลวงปู่ทวดวัดไทรเอา800 บาทครับ อันนี้เป็นนางกวักรุ่น4หลวงพ่อแพรนะครับผิวยังสวยอยู่เลยครับนี่ดูครับส้มๆเลย ส้มๆเลย นางกวักรุ่น4หลวงพ่อแพร ปี34ยันแบบนี้รุ่น4ครับนี่ครับยันลึกๆกล้องไม่ค่อยซูม นี่ครับ นี่ครับผิวส้มๆเลยครับ ผิวส้มๆเลยครับ สวยมากเลยครับ อันนี้เอา200ครับ แล้วก็เป็นเหรียญนั่งบัลลังก์ ในหลวงร9ครับมีซองเดิมๆเลยครับ กระบี่สั้นกับกระบี่ยาว กระบี่สั้นกับกระบี่ยาวครับ มีเมตตาเลยครับนี่เป็นพิมพ์นิยมครับเนี่ยกระบี่สั้นมีปอกมีเมตตา สวยๆเลยครับสวยทั้งคู่เลยครับ นี่ครับ สวยทั้งคู่เลยนะครับ นี่ครับ เอาเหรียญละ100แค่นั้นนะครับผม2เหรียญ200สนใจแล้วก็ทักกันมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งแอดไลน์ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญ หลวงพ่อแพรครับปี08เหรียญหน้าบันครับเหรียญรุ่นแรกปี08เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้ หายากครับเนื้ออัปปาก้าเป็นเนื้ออัปปาก้ากระไหลทอง นี่ครับ เนื้ออัปปาก้ากระไหลทองนะครับกระไหลทองก็ ยังพอมีให้เห็นบ้าง นี่ครับ มีตาไก่นะครับมีตาไก่ พระแท้ครับดูง่าย นี่ครับเนื้ออัปปาก้า กระไหลทอง ยังมีติดอยู่ครับนะกระไหลทอง ครับเหรียญนี้เอา500ครับผม เหรียญ08รุ่นแรก อันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโก ลำปางเหรียญสวยมากครับเหรียญนี้ เหรียญที่ระลึก700 ปีลายสือไทยครับผม นี่ครับ สวยมากครับเนี่ยดูผิวที่ครับเนี่ย ดูผิวครับดูผิว ผิวส้มๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับผิวส้มๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ สวยมากครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเอา300ครับผมเนี่ยส้มๆเลยครับ300 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษม อันนี้เป็นเหรียญปูมั่นทัดโตนะครับ แต่ไปออกที่จัง จะไปออกที่วัด วัดโพสว่างนะครับผมอุบลราชธานี เหรียญสวยๆครับผม ปูมั่นทัดโต ผิวยังสวยอยู่นะครับนี่ครับคำคลาม ปี2520นะครับผิวยังสวยอยู่เลยครับ หลังผ้าปิดตา เหรียญนี้เอา200 บาทครับ ครับผมวันนี้ก็มี มาแบ่งปันกันประมาณนี้นะครับ ชอบใจองค์ไหนก็ทักมานะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ผมทิ้ง add ไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะครับหรือโทรมาปรึกษาอะไรกันก็ได้ครับผม ขอบคุณมากครับ